รถครอบครัว TOYOTA FORTUNER เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เป็นตัว V ปี สองพันสิบ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าได้อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะ วันนี้น้องเก่งมีรถครอบครัวนะครับ มาแนะนำกับคันนี้เลย TOYOTA FORTUNER เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เป็นตัว V ปี สองพันสิบ จบ สองพันสิบเอ็ด นะครับ ที่สำคัญคันนี้ได้มาพร้อมกับขับเคลื่อนสี่ล้อเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าได้อะไรกันบ้าง คันนี้นะครับบอกเลยว่าได้มาพร้อมกับสีบรอนซ์ทองนะ นี่กระจังหน้าสวยๆเลยนะครับ สีบรอนซ์ทองนะ ตัดด้วยโครเมียมตรงนี้นะ พร้อมกับสัญลักษณ์ วี เอ็น Turbo นะครับ เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ นี่ พร้อมกับโลโก้ Toyota กลมๆใหญ่ๆเลยนะครับ อ่า ในช่วงส่วนของใบหน้า ใบหน้าสีเดียวตัวรถเลยนะครับ ช่วงล่างก็จะมีตัดเป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมกับช่องลมสีดำด้านนะ นี่ มาดูในส่วนของไฟหน้ากันต่อเลยนะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าอะไร ไฟหน้านะครับ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ โคมไฟ multi-reflector อีกเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกชุดแต่งของ Fortuner มีมาให้เรียบร้อยด้วยนะอ่ะสังเกตนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner หรืออีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกกันว่าหน้ายักษ์อ่า Fortuner หน้ายักษ์ปี สองพันสิบ นะครับ คือเป็นรุ่นที่บอกว่าเปลี่ยนโฉมขึ้นมาเป็นโฉมที่สองแล้วนะครับ คันนี้คือว่า หลายๆคนก็นิยมกันนิยมเล่นกันนะครับสำหรับ Fortuner หน้ายักษ์นะครับอ่ามาดูในส่วนของสีกันต่อเลย สีคันนี้นะครับ สีไม่ต้องมีอะไรแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ทุกอย่างแนบชิดสนิทหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงกับตัวรถ ใบหน้ากับตัวรถนะครับ สวยๆเดิมๆหมดเลยนะนี่มาพูดในเรื่องของล้อ และคันนี้ได้ล้ออะไร คันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็ก ที อี นะครับ ที อี สีทองเลยล้อแม็ก ที อี สีทองขอบ สิบเจ็ด นะครับ พร้อมกับยางปีล่าสุดนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ นี่ซุ้มล้อด้านในนะครับ ไม่มีแบบว่าคราบสนิมดินขี้โคลนดินแดงไม่มีเลยนะครับคุณลูกค้า สวยงามมากๆเลยนะ ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวนะครับ อยู่ตรงแก้มซ้ายแก้มขวานะครับคุณลูกค้า อืมกระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นฝาครอบโครเมียมนะครับ สวยๆเลย คันนี้นะครับเป็นรถครอบครัวนะครับ นั่งได้ถึง เจ็ดแปด คนเลยนะ ไปคันเดียวเติมน้ำมันคันเดียวจอดรถคันเดียวนะครับ หากว่าเราไปกัน เจ็ดแปด คนแล้วสัมภาระกระเป๋าเดินทางอะไรเราแบบว่ามันเต็มมันไว้ไม่ได้นี่ คันนี้มีแหลกหลังคามาให้นะครับคุณลูกค้า แข็งแรงมากๆเลยนะ น้องเก่งโยกเนี่ยคือแบบไม่มีแบบสั่นคลอนเลยนะ สามารถใส่กระเป๋าหรือจะเป็นเรือสักคันหนึ่งก็ได้ พวกเรือคายักหรือจะเป็นจักรยานสเก็ตบอร์ดใส่ได้หมดเลยนะครับ และถ้ากลัวว่าฝนตกช่วงนี้หน้าฝนนะ กลัวว่าฝนตกแล้วมันจะเปียกจะเปื้อน เราสามารถเอาผ้าใบคลุมอีกทีหนึ่งได้นะครับ คันนี้คือว่าอเนกประสงค์มากๆเลย สายแคมปิ้ง สายเที่ยวถูกใจแน่นอนนะครับ อ่ามาดูในเรื่องของประตูขอบประตูกันแล้วนะครับนี่มือจับก็จะเป็นเบ้ามือจับโครเมียมนะครับพร้อมกับมือจับโครเมียมเลยเป็น Fortuner แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับอ่าด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นบันไดทางขึ้นซึ่งเป็นเหล็กนะครับบางรุ่นอาจจะเป็นพลาสติกนะคันนี้เป็นเหล็กให้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่สวยๆเลย อ่าเดี๋ยวเรา ไปดูรอบๆกันก่อนแล้วกันอ่ะข้างหน้าเราก็ได้เป็นล้อแม็ก ที อี ล้อหลังก็ ที อี นะครับสีทองสวยๆเลยยางสภาพดีๆเป็นยาง Bridgestone ด้วยคันไหนยางไม่ดีเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคุณลูกค้า อ่ามาดูในส่วนของด้านบนตรงนี้นะครับจะมีเป็นสปอยเลอร์แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ Fortuner นะไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้กระจกทุกอย่างไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับนี่สวยๆเลยมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ด้วยนะ โลโก้โตโยต้านะครับตัดด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะครับนี่คันนี้คือบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะ อ่ะไฟท้ายก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner นะครับใหญ่ๆดวงโตๆเลยนะครับมันจะเป็นไฟฉุกเฉินไฟถอย ติดครบทุกดวงนะครับที่สำคัญคันนี้ตามที่แจ้งไปเลยครับว่าเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี นี่ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี นะครับที่สำคัญคันนี้ที่แจ้งไปเลยว่าขับสี่นะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ Toyota Fortuner นะครับนี้ได้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะครับสวยๆเลยกันชนด้านล่างก็สีดำนะ คุ้มค่ามากๆใครได้ไปคือบอกว่าถูกใจแน่นอนนะฝาถังน้ำมันนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับรถสวยๆสภาพดีๆล้อแม็กให้สี่ล้อนะครับยางสภาพดีๆนะเบ้ามือจับโครเมียม มือจับโครเมียมนะนี่ คันนี้นะครับมือหนึ่งนี่อยู่ที่ประมาณ ตอนนั้นก็อยู่ประมาณเจ็ด แปด เจ็ดแปดได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยว่าสภาพเป็นยังไงไปดูเลยครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของด้านในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับว่าสภาพเป็นยังไง นี่เข้ามานะครับเราจะเจอเลย นี่ กระจกไฟฟ้าออโต้นะครับสวยๆเลยนะ นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยในตัวนะ นี่ สวยๆเลยแอร์แบ็กมีรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือตรงฝั่งตรงนู้นนะแอร์แบ็กเย็นๆแอร์แบ็กเย็นแอร์แบ็ก อยู่ครบนะครับ นี่ อ่ะมาพูดถึงเรื่องเบาะคันนี้นะครับเราได้เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยนะนี่เดี๋ยวน้องเก่งปรับให้ดูเลย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ นี่ สวยๆเลย กระจกด้านข้างก็ปรับไฟฟ้าอีกเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้า กระจกข้างๆปรับไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็จะมีที่เปิดฝาถังน้ำมันที่เปิดฝากระโปรงนะครับสวยๆไมล์เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับทุกอย่างโอเคเลยได้เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอกลางทัชสกรีนได้ปกติเลยนะครับไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงนะครับมีระบบ Navigator ด้วยนะครับระบบนำทางนะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับนี่ แอร์ออโต้นะครับสะดวกสบายนะ นี่มีที่ชาร์จไฟสำรองมาให้ด้วยทั้งสองจุดจะมีตรงจุดนี้กับจุดนี้นะครับ อ่าในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ในการขับเคลื่อนนะครับว่าเราจะไปขับเคลื่อนสองล้อหรือว่าสี่ล้อนะครับสามารถปรับได้เฉพาะเกียร์ P เท่านั้นนะครับคุณลูกค้าตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของใส่ของเล็กๆน้อยๆมาให้ด้วยนะครับสวยๆเลย อ่าในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่แว่นนะครับนี่ก็คือว่าเราสามารถเอาแว่นใส่ได้เลยนะครับไฟดวงเดือนไฟส่องแผนที่ติดครบทุกอันนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นที่บังแดด สวยๆเลยด้านบนนะครับก็จะเป็นแบบเหมือนแบบว่าพรมโซฟานะในส่งเพดานด้านบนนะครับสวยๆเลย ชุดแต่งภายในนะครับจะเป็นสีเบจนะครับเป็นเบาะสีครีมสวยๆเลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูในเบาะด้านหลังกันว่าสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ มาดูในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับบอกเลยว่าเบาะด้านหลังเขาดีมากๆเลยนะครับนี่สามารถมองผ่านได้เลยนะครับช่องตรงนี้ไม่มีหัวของคนขับบังแน่นอนนะครับแอร์ใช้งานได้ปกติเลยนะสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟส่องแผนที่ไฟดวงเดือนนะครับ สวยๆเลยนะนี่นั่งได้กี่คนตอนที่น้องเก่งแจ้งไปเลยว่า เจ็ดแปด คนไปคันเดียวนะครับเติมน้ำมันคันเดียวนะนี่ก็หนึ่งละสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคนนั่งกันได้บอกว่าจุกๆกันไปเลยนะ หกเจ็ด คนนะคันนี้บอกเลย นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเอามาเป็นนี่ได้ที่พิงแขนนะครับที่พักแขนนะครับนี่เบาะสามารถปรับได้ตั้งหลายระดับเลยนะพร้อมกับปูพรมกระดุมให้รอบคันเลยสวยๆเลยนะครับใครสนใจคันนี้นะอยากทราบราคาว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปสรุปราคากันด้านหน้าเลยครับไปเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยนะครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไงนะสภาพเป็นยังไงนี่คันนี้ครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เป็นเครื่อง ดีเซลนะครับ วี เอ็น Turbo เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคันนี้สวยๆเลยเป็น Toyota Fortuner นะครับเป็นตัวหน้ายักษ์ปี สองพันสิบ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับสวยๆเลยตรงนี้จะเป็นตัวกรองอากาศนะครับเบรกปกติเลยคานหน้าเดิมๆนะครับไม่มีรอยถูกชนไม่มีการถูกเปลี่ยนมาอย่างใดเลยน็อตอยู่ครบกระดุมอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ๆตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจจากโรงงานนะครับสวยๆเลยนี่ตรงนี้ก็จะเป็น ฉนวนกันความร้อนนะครับกันความร้อนขึ้นสู่ด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะมีช่องระบายความร้อน เป็นในส่วนของจมูกของเขาเลยนะครับสำหรับตัว Fortuner ปี สองพันสิบ ตัวนี้นะครับ และคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ หากใครสนใจนะทักมาได้ที่เพจของเราเลยครับ เพจหลัก Facebook นะครับ ที่รถมือสองล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ หรือจะโทรมาที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องทาง YouTube ของเราด้วยนะครับ มีช่อง TikTok ให้กดติดตามนะครับ มีทั้งสาระความรู้ คอนเทนต์สนุกๆด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับน้องคนนี้เลย TOYOTA FORTUNER เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับ ขับ สี่ ปี สองพันสิบ จด สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้ด้วย ใครสนใจทักมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย